จดหมายเหตุกรุงศรี ธรรมชาติของหุบป่าตาด อำเภอลานสัก อุทัยธานี คือการเปลี่ยนแปลงที่ใช้เวลานับหมื่นนับแสนปีครับ จนกลายเป็นเส้นทางเดินป่า ซึ่งให้ความรู้สึกถึงการผจญภัยในดินแดนลี้ลับ ที่ต้องห้ามพลาดสำหรับสาย adventure ครับ หุบป่าตาดถูกล้อมด้วยภูเขาหินปูนรอบด้าน มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะต่อการเติบโตของพืช ทำให้เกิดเป็นระบบนิเวศเฉพาะตัว ทั้งสัตว์ป่าและพันไม้ที่คล้ายกับเมื่อยุคร้อยล้านปีก่อนครับ โดยเฉพาะต้นตาดหรือตาว พืชตระกูลปาล์มที่จะขึ้นเองตามธรรมชาติเท่านั้น ที่นี่ยังเป็นถิ่นของกิ้งกือมังกรชมพู สัตว์หายากที่ถูกค้นพบที่หุบป่าตาดเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย คลังผ้าโบราณทรงคุณค่ามีให้ชมในตอนหน้าครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย